ในเนื้อหาเสร็จแล้วให้เรียนลองกดที่ตรงนี้ครับกดปุ๊บมันจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมถูกปะ
เฮ้ย
ถูกปะ
ลบทำไม
ทำไม
ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมให้เรียนกดสามเหลี่ยมคว่ำด้านล่างเล็กๆตรงเนี้ย
ไอ้สารบัญ
เห็นยัง
เออ เป็นนั้น
กดเสร็จเดี๋ยวครูจะไปที่แก้ไขข้อมูลอ้างอิง
ลองเปลี่ยนแบบนี้นี่ลองเปลี่ยนนี้
เพื่อที่
อันนั้น
จะชี้ชัดลงไปว่าเราเอาพารากราฟข้อความเนี้ย
เออลอง แล้วแต่
มาจากหน้าไหนระบุไปเลยนะอย่างเช่นเอาข้อความเนี้ยมาจากหน้าสิบเอ็ด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะเดี๋ยว สิบเอ็ดหรือจะใส่แบบนี้ก็ได้สิบเอ็ดถึงยี่สิบอย่างนี้ก็ได้สมมติเอามาจากหลายหน้า
โอเคนะ
สามารถใส่ได้สองแบบนะจะเอาแบบเหมาแบบนี้หรือจะ เอาเฉพาะสมมติว่าเอาแค่หน้าเดียวอย่างนี้ก็ได้กดตกลง พอตกลงเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นยัง จะบอกหน้าด้วยเห็นยังเรียบร้อยยัง เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ลบมันออกไปได้ ไม่ใช่ Ctrl Z อย่า Ctrl Z นะลบก็ลบ backspace ธรรมดาอ่าลบออกลบออกลบ backspace ออกลบหลายๆทีจนกว่ามันจะออก
หลอด
จนกว่านพวรรณมันจะตายไปออกยัง
แล้วเกี่ยว
ออกแล้วแต่ดูดีๆกลับมาที่แทรกข้อมูลอ้างอิงครับถึงเราฆ่าไปแล้วแต่มันก็ยังไม่ตายมันยังอยู่ข้างบนถูกไหม เห็นยัง เออมันยังอยู่ข้างบน
มันถึง
ลบยังไงก็ไม่ออกเพราะเราได้อินพุตข้อมูลไปแล้ว
มันชื่อชีวิตหลังตายจ้ะ
เออ
ชีวิตหลังตาย
ไม่ต้องเอาออกเก็บไว้นั่นแหละเดี๋ยวเราเอาไปทำบรรณานุกรม อย่าไปเอาออกนะ
อ้าวเชี่ย
ลบได้แล้วก็เพิ่มได้นะแค่คลิกเองนี่ไงแค่คลิกมามันก็กลับมานะไม่ต้องตกใจนะเวลาเอาเข้าเอาออก อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะอ้างอิงอย่างที่สองคือวารสารหรือนิตยสาร วารสารนิตยสารหนังสือการ์ตูนก็ถือเป็นนิตยสารนะไม่ต้องไอ้นี่นะถึงมันขึ้นว่าหนังสือก็เถอะ
อ้างอิงยังไงวะ
อ้างอิงตอนแรกมึงคิด
ให้นักเรียนมาที่แทรกข้อมูลอ้างอิงครับกดเพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่อ่ากด
ต้องบทที่สองต้องบทที่สอง
ชนิดแหล่งข้อมูลเลือกเป็นบทความวารสาร
ดูตอนนี้ก่อน ไม่อยู่บรรทัดหนึ่งก่อนครูบอก
บทความวารสารพึงระลึกว่าหนึ่งนิตยสารหรือวารสารมีผู้เขียนหลายคอลัมน์ถูกป่ะมีหลายคอลัมน์ถูกไหม มีหลายผู้เขียนถูกไหม
ชื่อเลย
เออใครที่เคยอ่านนิตยสารเป็นไงมีหลายคอลัมน์ถูกไหมอย่างเช่นอะไรดีนิตยสาร
เพิ่มก่อน
นิตยสารอะไรดี Attitude ไม่รู้จัก I like
ได้แล้วนี่
เออ I like ใช่ไหมสมมุติว่ามันมีหลายคอลัมน์อยู่คอลัมน์
ลบดิลบดิ ลบ
how to คอลัมน์ อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
เออ หลายผู้เขียนนะครับอ่ะให้นักเรียนมาดูที่ผู้เขียนตรงนี้ ผู้เขียนตรงนี้หมายถึงว่าผู้เขียนคอลัมน์นั้นๆไม่ใช่ผู้เขียนนิตยสารนะผู้เขียนหนึ่งในคอลัมน์ในนิตยสารนั้นๆอย่างเช่นอะไรเดีย หรืออาจจะเป็นนามแฝงก็ได้ กดแก้ไขอ่ะ อาจจะเป็นนามแฝงก็ได้อย่างเช่นอะไรดี อะไรนะ อย่างเช่นอะไรดีใครวันนี้ใครไม่มา สรชัดเหรอ อ่างามจารุศิลป์สมมตินะ ชื่อแรกสรชัด เฮ้ยวรชัยเฉยเลยเอา
เฮ้ย
สรชัดอ่ะสมมติกดเพิ่มไปเลยครับ
วรานุวัฒน์
หรือถ้ามันเป็นชื่อสมมุติชื่อนามแฝงอย่างเช่นอะไรนามแฝงใช้บ่อยๆอะไรนะ ยูริอีสมมติ เออสมมตินะให้นักเรียนเขียนลงไปที่ชื่อ ชื่อแรกไม่ต้องพิมพ์นามสกุลมันเข้าใจนะ เออสมมติเป็นนามแฝงก็ให้ใช้ตรงนี้ไม่ต้องไปสืบค้นว่าเขาเป็นใคร นามสกุลอะไรชื่อจริงถ้าเป็นนามแฝงก็ใส่ลงไปในชื่อแรกเลยนะโอเคนะกดตกลงครับ ต่อไป ผู้เขียนเอาไม่เอาผู้เขียนที่เป็นองค์กรเน้นไปชื่อเรื่องชื่อเรื่องหมายถึงชื่อคอลัมน์นั้นๆอย่างเช่นคอลัมน์อะไรดี สมมติมันมันแต่งหนังสือผี อะไรนะ คอลัมน์อะไรนะ อะไรดีอะ ทัวร์บ้านล้างอ่ะ ทัวร์บ้านล้าง สมมติอันนี้เป็นหนึ่งคอลัมน์นะในหนังสือผีนั้น อ่ะต่อไป ชื่อเรื่องเรียบร้อยชื่อวารสารอันนี้คือเล่มใหญ่ของมัน เออคอลัมน์นี้อยู่ในวารสารอะไรวารสารหนังสือผีฮะ วารสาร ผีอ่ะ ผีอ่ะ ปี หมายถึงปีที่พิมพ์ สมมติพิมพ์ปีนี้สองห้าห้าเจ็ดหน้าอะไรดีเอามาจากหน้าไหน หน้าสิบเอ็ดถึงยี่สิบก็ได้ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ
เหี้ยเพื่อนปี
อ่ะ ฟัง นิตยสารเนี่ยมันต่างจากหนังสือตรงที่ว่า หลายเดือนเดี๋ยวก่อนนะนิตยสารมันสามารถออกได้ทุกเดือนถูกป่ะครับถูกป่ะเดือนละหนึ่งฉบับถูกไหมเพราะฉะนั้นให้เรียนมาติ๊กตรงนี้ติ๊กตรงนี้ปุ่มนี้ครับแสดงข้อมูลทั้งหมดบรรณานุกรมติ๊กครับ
โอ้โห
ไม่อ่าดูสิ่งที่เขาบังคับคือดอกจันเห็นไหม
อ๋อ
อ่าซึ่งเรากรอกไปแล้วแต่สิ่งที่สำคัญอีกคือตรงนี้ครับข้างล่างล่างลงมา ฉบับที่เห็นไหม ฉบับที่เห็นไหมเอ้ยโทษฉบับที่เห็นไหม ต้องระบุไปด้วยว่าเราเอามาฉบับที่เท่าไหร่ เออ ฉบับที่เท่าไหร่เพราะบอกแล้วนิตยสารเดือนหนึ่งไม่ใช่ดิปีหนึ่งออกได้หลายเดือนถูกไหมบางทีอาจจะออกเป็นสิบห้าวันครั้งหนึ่งก็มีนะนิตยสารสิบห้าวันครั้งก็มีอ่าฉบับที่เท่าไหร่สมมติฉบับที่ยี่สิบ
เสี่ยวอ่ะ
อ่ะกดตกลงเลยครับ อ่าตกลงเรียบร้อย
ฉบับที่สิบสี่
เรียบร้อยเรียบร้อยข้อมูลชนกันไหมไม่ชนใช่ไหมชนก็ลบออกแค่นั้นแหละต่อไป อย่างที่สามอย่างสุดท้ายแล้วอ้างอิงจากเว็บไซต์ นะ การอ้างอิงจากเว็บไซต์อ่ะปัจจุบันเป็นไงได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นถูกไหมเพราะมันสะดวกถูกป่ะครับสมัยโบราณเลยเราอ้างอิงเฉพาะหนังสือถูกไหม เออเฉพาะอ้างอิงเฉพาะหนังสือเท่านั้นเพราะแหล่งข้อมูลอย่างแรกก็คือหนังสือถูกป่ะครับ ต่อมานิตยสารก็เริ่มยอมรับเป็นไงอ้างอิงจากนิตยสารวารสารก็ได้เผื่อบทความนั้นน่าสนใจต่อไปเนี่ยปัจจุบันเราใช้เว็บไซต์ในการหาข้อมูลถูกไหม ถูกป่ะครับอย่างเช่นเว็บอะไรวิกิพีเดียถูกป่ะ ถูกไหมเอออ่ะทีนี้ให้นักเรียนไปที่แทรกข้อมูลอ้างอิงครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่ ตรงนี้ครับเลือกเป็นเว็บไซต์ครับเอาหาเว็บไซต์ อ่าเว็บไซต์ สิ่งที่เราต้องเลือกคืออ่าผู้สร้าง ผู้สร้าง ฟัง ไม่ไม่มีการพิมพ์ อะไรนะ w w อะไรนะที่มา w w w Google เลยนะไม่มีแล้วนะฟังเพราะ Google เป็นแค่แหล่งรวบรวมข้อมูลเราจะไม่มีการอ้างอิงมาจาก w w w google dot com อะไรไม่มีแล้วนะ เวลาอ้างอิงควรจะอ้างอิงไปเลยว่าเราเอามาจากเว็บไหนสมมติว่าช่องแรกเราไม่รู้ผู้สร้าง ยังไงเราก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะเราใช้ Google Search เข้าไปโดยตรงที่เว็บถูกป่ะครับ อ่ะถ้าเราไม่รู้ข้ามไปแต่แน่นอนนักเรียนต้องรู้ผู้สร้างที่เป็นองค์กรแน่นอน
องค์กร
เออแน่นอนอย่างเช่นอะไรที่เราก๊อปบ่อยอย่างเช่นวิกิพีเดียถูกไหม
องค์กร
อ่ะพิมพ์ไปเลยวิกิพีเดีย
องค์กรผม
อะไร
เอช ที ที พี อะไร
อ่าอย่างนี้สมมติเป็นอย่างนี้วิกิพีเดียอย่างนี้หรือใครเอาเว็บสนุกเว็บกระปุกเว็บอะไรอ่ะ อะไรนะเด็กดีก็ได้แล้วแต่ เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรถูกป่ะเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างถูกไหมเออแต่เรารู้ว่ามันเป็นองค์กรแน่ๆแหละ องค์กรหนึ่งที่ผลิตเว็บขึ้นมาถูกไหมครับ อ่าแต่เราไม่สามารถระบุว่าเป็นใครแค่นั้นเอง ต่อไปชื่อเจ้าของเว็บเพจ เว็บเพจสมมติไม่รู้ข้ามอ่าเว็บไซต์มันดีตรงนี้แหละชื่อของเว็บไซต์จะต้องรู้อยู่แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท อะไร
กูเกิล ดอท คอม
wikipedia dot com
พร ดอท คอม
อ่า dot com
กิตติชัยโฟทู
อีเว็บเรดทูบนี่มันยังอยู่อีกเหรอ
อ่า
มันจะเป็นรูปสีเขียวอ่ะ
มันยังอยู่อีกเหรอ
มันเป็นเขียวเขียว
มัน
เขียว
รัฐบาลเอาไปดูคนเดียวแล้วครับ
อยู่ตั้งแต่นั้นเท่าไหร่อายุสิบหกขวบป่านนี้มันยังอยู่อีกเลยเว็บพวกเนี้ย
ครับโคโลเช่าเช่า
อ่ะต่อ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือตรงนี้นักเรียนดู การอ้างอิงเว็บไซต์เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือบล็อกตรงนี้บล็อกตรงเนี้ย ครูบังคับเพราะอะไรเวลาเราเข้าไปที่ลิงก์ในเว็บไซต์วันนี้เราเข้าได้เจอข้อมูลแต่อีกวันนึงเป็นไงเจอไหมเข้าลิงก์เดิมนักเรียนว่ามันเจอไหม บางทีอาจจะไม่เจอก็ได้ถูกปะเพราะมันข้อมูลเนี่ยมาเร็วไปเร็วเพราะฉะนั้นเขาเลยให้ระบุปีที่เข้าเดือนที่เข้าวันที่เข้าพร้อม ยู อาร์ แอล ไปด้วยเข้าใจว่าเพื่อที่ว่าอ้างอิงว่าฉันเอาข้อมูลมานะวันนี้จริงๆโอเคนะครับอ่ะ กรอกข้อมูลลงไปเช่นวันปีที่เข้าถึงเช่นปีสองห้าห้าอะไรห้าเจ็ด เดือนอ่ะเดือนนี้แล้วกันเนาะธันวา
สี่
อ่าผิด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  วันที่อ่ะสมมติวันนี้วันนี้วันที่อะไรสี่เนาะ ยู อาร์ แอล รู้จักนะ ยู อาร์ แอล คืออะไรรู้จักนะไอ้ที่ยาวๆบนหัวเว็บอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอย่างเช่นตรงเนี้ยตรงเนี้ยของมันอ่ะ ตรงเนี้ยของมันอ่ะ เข้าใจนะ เข้าใจนะหน้าที่ของเราคือก๊อปมาวางไม่ว่ามันจะยาวแค่ไหนถูกไหมไม่ต้องไปตัดมันออก ไม่ว่ามันยาวแค่ไหนก็ก๊อปมาและวางลงไปในช่องนี้ ลงไปในช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้แต่กรณีที่เราไม่รู้อ่ะวันนี้สมมุติเอา
ก็ไม่รู้
ปกติมันจะเป็น ดับเบิลยู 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 อะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกเรื่องนี้ไง .com ใช่ไหม backslash อะไรนะ backslash อะไรยาวๆใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะประมาณนี้ป่ะ เออมันจะยาวเท่าไหร่เรื่องของมันนะเรามีหน้าที่ก๊อปมาวางพอ เสร็จยัง เสร็จแล้วกดตกลงครับ อ่า เมื่อกี้พูดเรื่องไอ้นั่นเลนทูมีห้องห้องนี้มีใครชื่อพรนะชื่อพรชื่ออะไรไหม มีป่ะ
พรชิตา
ไอ้ครูสอนไปยัง ว่าให้เปลี่ยนตัวสะกด
P O R N
เปลี่ยนสอน แล้วเนาะ
P O R N
P O N ครูสอนไปยังห้องนี้ อ่าบอกไปเป็นความรู้คนที่ชื่อพรทั้งหลาย ห้ามสะกดแบบนี้ กรุณาไปเปลี่ยนเพราะมันแปลว่าอะไร แปลว่าหนังโป๊ ในภาษาฝรั่งแปลว่าหนังโป๊แต่ถ้าญี่ปุ่นมันใช้คำว่า เอ วี ถูกไหม ถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงสะกดแบบนี้ P H O N พรแบบนี้นะครับบอกใครก็ได้ญาติพี่น้องทั้งหลายให้เปลี่ยน เพราะไปเมืองนอกนะอายเขานะ อายเขาบอก ญาติพี่น้องด้วยให้ไปเปลี่ยน โอเคอ่ะนอกเรื่องกลับมาที่บรรณานุกรมของเรา กลับมาที่หน้าเปล่าครับเดี๋ยวเราจะวางบรรณานุกรมไป เสร็จยัง เสร็จยัง อ่ะเตรียมพร้อมครับ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนไปที่การอ้างอิงครับ ยังไปที่บรรณานุกรม เสร็จแล้วมันจะมีตัวอย่างที่เลือกถูกไหมแต่เราไม่เลือกมัน เราเลือกที่แทรกบรรณานุกรมอ่ะกด เออเห็นไหมวางให้เลย วางให้พร้อมจัดลำดับอย่างเช่นสอเสือมาก่อนนอนหนูเห็นป่ะ เห็นนะมันจะเรียงตามลำดับชื่อโดยที่เราไม่ต้องการไม่ต้องมาเปลี่ยน พอเป็นไงถูกต้องตามฟอร์มบรรณานุกรมด้วยเห็นไหมแต่ถ้าฟัง ถ้าใครไม่ต้องการ เอาวางถ้าใครสมมติอยากได้ชื่อนำหน้าให้นักเรียนก็ง่ายๆก็ย้ายชื่อมาไว้ข้างหน้าแค่นั้นเองอย่าไปพิมพ์ใหม่นะ ให้ย้ายชื่อมาไว้ข้างหน้าแค่นั้นเองอ่าแค่นั้นเองมันเรียงตามตัวอักษรอยู่แล้วอย่าไปอย่าไปแก้มันนะโอเคนะ เออถ้าใครอยากได้ชื่อไว้หน้าก็ย้ายชื่อมาไว้ข้างหน้าแค่นั้นพอจบ